สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการเรื่องเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับสภาวะโลกในขณะนี้นะครับที่นะถูกหลายอย่างนะมารุมมาตุ้มกันอยู่เวลานี้นะทั้งสถานการณ์โควิด -19 นะครับทั้งเศรษฐกิจนะที่ชะลอตัวเงินเฟ้อนะก็เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับแล้วก็ความตึงเครียดนะครับทางการเมืองระหว่างประเทศนะทางภูมิรัฐศาสตร์โลกต้องบอกว่าโลกเราขนาดนี้นะมันอยู่ในลักษณะของทั้งความเปราะบางนะครับแล้วก็มีความไม่แน่นอนสูงนะวันนี้จึงมาชวนคุยกันนะครับเพื่อให้มองเห็นภาพรวมนะว่าการตรึงกำลังทางการทหารในความขัดแย้งมหาอำนาจเนี่ยในขณะที่เศรษฐกิจการเงินนะก็กำลังเข้าสู่จุดสำคัญนะเราควรจะรู้อะไรเราควรจะมองเห็นอะไร เราควรจะมองหลากหลายมิติอย่างไรนะจึงมาชวนคุยกันในคลิปนี้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนไม่เคยเห็นมาก่อนนะไม่ว่าจะเป็นหลายสิบปีหรือว่าในชั่วชีวิตเราก็ได้นะเป็นช่วงที่มีความเปราะบางจริงๆนะตั้งแต่เรื่องของสาธารณสุขนะเรื่องของเศรษฐกิจการเงินนะแล้วก็เรื่องของ ความขัดแย้งนะแล้วก็สงคราม ความตึงเครียดในยูเครนนะครับระหว่าง2ฝ่าย2ขั้วนะนั่นก็คือรัสเซียนะกับทางสหรัฐแล้วก็พันธมิตรนะเนโต้นะก็ต้องบอกว่ายังมีความตึงเครียดอยู่สูงนะถ้าเราดูจาก แผนที่นะเราก็จะบอกว่ามันเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะครับยูเครนนะมันมีการได้เปรียบเสียเปรียบนะถ้าตกไปนะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลนี้เราจึงมองเห็นรัสเซียเนี่ยก็แข็งกร้าวนะขณะนั้นเองเนี่ยทางสหรัฐแล้วก็เนโต้ก็แข็งกร้าวนะคุยกันยังไม่ได้ข้อตกลงคุยกันหลายรอบแล้วไม่ว่าจะเป็นระหว่างผู้นำกับผู้นำนะระหว่างโจไบเดนกับปูตินนะระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศนะของรัสเซียนะกับอังกฤษระหว่างประธานาธิบดีปูตินกับประธานาธิบดีมาครงอย่างเงี้ยนะก็ยังไม่ได้ข้อยุตินะก็ยังมีความตึงเครียดอยู่อันนี้ก็เป็นจุดเปราะบางจุดที่1นะความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะเพราะว่าทางรัสเซียก็อ้างว่ามันเป็นความมั่นคงปลอดภัยของมาตุภูมิเขานะเพราะว่าถ้ายูเครนนะเข้าเป็นสมาชิกของนะเนโต้เนี่ยนะครับนะพื้นที่ชายแดนของยูเครนเนี่ยนะครับซึ่งติดกับรัสเซียนะก็มองว่าเป็นอันตรายนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นก็เลยยังเป็นสิ่งที่เรียกว่าตึงเครียดอยู่ทางนี้ส่วนทางตะวันตกทางสหรัฐเองประธานาธิบดีโจไบเดนเองนะก็พูดถึงเรื่องของนะการบุกยูเครนของรัสเซียเป็นข่าวต่อเนื่องนะทำให้ เกิดความตึงเครียดอะไปทั่วโลกนะนี่คือความเปราะบางนะท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจ นะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวอยู่ คือยังไม่ฟื้นกลับเหมือนเดิมนะเศรษฐกิจนี้ยังมีสภาวะลุ่มๆดอนๆอยู่ อย่างสหรัฐเองเงินเฟ้อก็พุ่งขึ้นมาถึง 7.5% ล่าสุดนะครับในเดือนมกราคม 65 เนี่ยเงินเฟ้อสหรัฐสูงมาถึง 7.5% สูงสุดในรอบ 10 เดือน 11 เดือนเนี่ย นะสูงสุดในรอบ 40 ปีนะเจ้าเงินเฟ้อที่สูงขึ้นมาแหละครับมันกำลังไปกดดันนะให้ตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ย ก็ส่งสัญญาณไม่ดี นะหรือพูดง่ายๆนักลงทุนไม่ค่อยเชื่อมั่นในตลาดทุนตลาดหุ้น นะจากเงินเฟ้อที่สูงขึ้น นะแล้วเงินเฟ้อที่สูงขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะสหรัฐนะฮะมันเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับเกิดขึ้นในยุโรปนะเกิดขึ้นใน อเมริกาเหนืออย่างแคนาดาประเทศเพื่อนบ้านสหรัฐ นะเกิดขึ้นใน อังกฤษนะเกิดขึ้นในเยอรมันนะเกิดขึ้นในสหภาพยุโรปคือเกิดไปทั่ว แล้วก็มาถึงบ้านเราด้วยนะเราจะสัมผัสได้เลยว่าขณะนี้เงินเฟ้อเป็นปัญหาเป็นจุดอ่อนที่เปราะบางอีกจุดหนึ่งนอกจากความตึงเครียดระหว่างมหาอำนาจนะครับนะเรื่องของการตรึงกำลังทหาร แล้วก็อาจจะเกิดสงครามใหญ่หรือเปล่านะในยุโรปนะแต่โดยส่วนตัวเชื่อว่าไม่น่าเกิด นะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปทยอยอธิบายให้ฟัง ว่าสิ่งที่มองเห็นเนี่ยมันคล้ายๆกับย้อนประวัติศาสตร์เหมือนกันนะแต่ว่าเอาเป็นว่า จุดเปราะบางขนาดนี้มันมีหลายจุดทั้งทางด้าน ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลกแล้วก็ทางด้านเศรษฐกิจ ซึ่งเจ้าเงินเฟ้อที่สูงขึ้นนี่แหละนะมันส่งแรงกดดันต่อตลาดทุนตลาดหุ้นเพราะว่าตลาดทุนตลาดหุ้นไม่ชอบสภาวะเงินเฟ้อที่สูงเพราะตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยก็มองไปว่า เงินเฟ้อที่สูงขึ้นมาเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยหรือธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยต้องเข้าไปสู้แล้วต้องเข้าไปจัดการแล้วปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้ซึ่งการเข้าไปสู้เข้าไปจัดการเนี่ยแปลว่าต้องใช้นโยบายเขาเรียกว่าตึงตัวทางการเงินนะคือต้องลด QE ละ นะต้องเตรียมขึ้นอัตราดอกเบี้ยละจะขึ้นกี่ครั้งตอนนี้ตลาดแตกตื่นกันใหญ่นะนักลงทุนก็โอ้โหคาดการณ์ก็จะขึ้นครั้งแรก 0.5% เลยไหมจะขึ้น 1% ในกลางปีไหมจะขึ้น 1.5% ในปีไหมจะขึ้น 7 ครั้งอะไรก็ว่าไปแตกตื่นนะ มันส่งผลไปถึงไอ้ตลาดนะพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐด้วยนะซึ่งถ้าเราดูเมื่อต้นปีมานะครับนะเราจะเห็นว่าไอ้ตัวยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐไอ้ตัว ระยะสั้นเนี่ยนะ2ปี5ปี10ปีเนี่ยนะมันเริ่มกระโดดสูงขึ้นก็เรียกว่าสไปค์กระโดดสูงขึ้น แล้วมันไปบีบ คือความแตกต่างระหว่างพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ2ปี5ปี5ปี10ปีนะแล้วก็10ปี30ปีเนี่ย มันเบียดชิดกันเข้าไปคือความแตกต่างของมันลดน้อยลงเรื่อยๆนะจนเขาเรียกว่ามันจะเกิด flattening yield curve นะอันนี้เป็นตัวส่งสัญญาณให้เห็นถึงความวิตกกังวลของบรรดานักลงทุน นะก็จะเป็นวิกฤตอีกตัวหนึ่งนะซึ่งผมเรียกว่าวิกฤตตราสารหนี้เพราะว่ามันส่งสัญญาณว่านะการที่ยิวมันสไปค์ขึ้นมากระโดดขึ้นมาเนี่ยแปลว่านักลงทุนเทขายนะพันธบัตรรัฐบาลเหมือนกัน นะซึ่งผมอธิบายให้ฟังนะครับว่ามัน นะคือเรียกว่าแคบเข้าเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงมาชวนคุยกันให้ทุกท่านมองหลากหลายมิตินะอย่ามองเพียงแค่มุมใดมุมหนึ่งนะอย่ามองเพียงแค่เรื่องของการตรึงกำลังทางการทหารในความขัดแย้งมหาอำนาจนะอย่ามองเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจการเงินที่กำลังเข้าสู่จุดสำคัญต้องมอง overall คือมองภาพรวมไม่มองให้เห็นความสัมพันธ์คือมัน อะไรก็สามารถทริกเกอร์ให้เกิดอีกฝั่งหนึ่งเป็นปัญหาได้เช่นสงครามระเบิดขึ้นเงินเฟ้อยิ่งหนักขึ้นก็ยิ่งทำให้เศรษฐกิจหนักขึ้นนะฮะหรือเศรษฐกิจหนักขึ้นก็จะนำไปสู่ความขัดแย้งมหาอำนาจมากขึ้นก็ได้นะก็ขอให้ฟังพิจารณานะฮะเป็นสาระประโยชน์ก่อนค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ